มาเบึงสวนนะโอ้ยฝนตกเลยทีหนึงน้ำถ่มสวนมาแล้วพี่น้องเลยนี่สวนพี่น้องอยู่เห่อนไกลเนะเบิงบ่งเบินน่งน้ำขัดน้ำท่วมมาแล้วตกทางเบนทางคืนตกแค่ตก,ตกว่าเบิ่งง้มเบิ่งงามน้ำแท้น้ำ่ำา สวนเขากระจายกันฝนตกน้ำท่วมเมื่อตกที่หนึ่งทางเวรทางคืนเลยเี็น้องเอ้ยตายเลยเป็นเอิ่มเบื้งสวนเบื้งข้างมาบวบกันเลฝนตกน้โอน้ำของเบื้งป้าก็ออกเมื่อตายที่ของน้ำน้ำท่วมไปหมดเลยเบื้งสี่แงกไปแยงไปเบื้งทางนั้น จากฟ้าจากห้อยอามาเลยันตกแท้ตกว,ว่าตกจนมาเมือเบนเหมือนอคืนเว้ยกูป้าไม่อย่างออกมาเลยเบืองของน้ำเบืองน้ำบูตายตายตายฟ้ายุน,นงฟ้ายวนของน้ำในบุมีจากน้อยเลยคือปกมาบวกกับน้ำท่วม เพ่มเพิ่มมือแล้วออกมือแล้วปลาทพ่มวันน้ำผักคุณนะคุณนะโอ้ยปลาเลยไปใส่สลายป่าผึ้นน้ำผักนึ่จมอยู่เลยนะ้ำก็ลกผักนึ่ปลาลอยไปทั้งใดแล้วเนาะวันนี้เนาะตายมาเลยจากมันฝนตกเลย เนี่ยนี่ก็ยังตกงแหงๆางน้ำผ่วมสวนน้งเเฟวเลยก็ได้บดังน้ำอ๋อป้าเนี่ยแต่มันสิไปบ่มีมป้าจากโตแล้วชื่อป้ามาประมาณสองพันห้าตัวสองพันห้าร้อยตัวมาลงแต่ละคองออกเมื่อ เม็ดเลยเม็ดเลยฝนตกอย่างซีน่าเบื้องข้างมาแตงกรตตายฝนตกหลายกตายเม็ดยังมีมังน้ำมังน้ำยังบุตรายเบื้องข้างมาบววก็มันซาบายอย่างตกเองนี่ข้างมาบัวมีอย่างก็สิตายเมดน้ำท่วมแบบนี้ค่ะกาแวงานแท้่ากาแฟพันหมักน้ำ ต้นมะข้าวนี่ชุ่น้ำช่วมหลายมันซิบูไตายสบกของต้นมะข้าวนี่นี่เหลืองมาแล้วนี่เกอมันเตงน่ะกูด,ดีเก็บงวดสุดท้ายถ่ายแล้วพนดตัวแหว่ะเออยังบม่ทันอีสารโตหอมอันพตหอมหนียวอนอดแต่ว่ากรนะซึมละ น้ำผึ้มเน่นเขื่อมากวบเลี่ยมอันนั้นนะน,นี่ค่ะมักเขือ่อมักเขื่อนี่ยยังบนทอดเลยถ่ายแท้ไปจังซีนะ่ะต,ตุกแค่ตุกอะสุดท้ายร,บรอบๆไปเบิ้งเครื่องยูสวนอนะ่ะก็น้ำควม่ม ป่าดีอยู่น้ำของน้ำออกเมื่อสองพันไปโตวตโอเคโตกว่าเบื้องหอยก็มีหอยก็ตายออกเมอือแหละนี่ซื้อหอยซีบปลายโลมัดล่อยโอ๊คต่อ ชื่อหอยสิบปลายโลมาตายเอาเมือดในหอยกันเมื่อกี้ตกคลองน้ำเนาะตกคลองน้ำแต่แล้วเป็นอย่างนี้นะปลาออกหมดแล้วทิ้มปลาสองพันตัวละละก่อยได้สองเหลือนแล้วูอดียังอีกเดือนหนึ่งก็ไปขายเมืองหานสิบปลายเปล่าแล้ว บึงสวนหัวชิงไข่พี่น้องพี่น้องปูงหวัวชิงไข่ก็มืดโอ้ยฝนตกเอาแผวว่าเว้ยตัวบเสาวจักเชื่อตกหมดมือหันค่ำค่ำมาหันหุง้ง ตกจากไส้ตกตลอดเลยเลยสวนเลยเป็นอย่างนี้บางสวนผู้เราน้ำท่วมมาแล้วตายุบมาแล้วข้องหมูเราก็น้ำท่วมละข้องหมูข้าวหมูพี่น้องพี่น้องเลี้ยงหมูอยู่ใกล้ๆกล้กันนี่ยล่ะสวนหลังบ้านเฮานี่สวนเราปูซื้อทางหลังบ้านนัซื้อทำมาบ้างหนู่ หนือน <c ười> ้อมีห้าตัวงเหือนห่มก็เหมือนห่มยุ่างน้ำท่วมพื้นน้ำท่วมน้ำเข้ามาทางพื้น พี่น้องเห็ดเหวนห่มเนาะเราเห็ดสวนค่ะเราเห็ดสวนตลอดเลยเบืง้งต้นเราฮักระวาลฮักก็บบเ,กกเริ่มขึ้นนั่ท่วมมาแล้วตกใจตรงว่านี่ประมาณมื้อสองมื้อก็ตายมาแล้วเหวนห่มก็ตายเช่นกันเพราะว่ามันบ่มักน้ำทังหลังบ้านท่วมืดมันสิฟันเนาะ สิพาร์ล้อส่วนบางบ้านเนาะส่วนมากระทันนะั้นปั๊บมากระทันแทนส่วนบางบานทำนีมากระทันเพราะส่วนมากระทัน มีต้นมะขามพร้อมอันนี้คือต้นมะขามตกเชื่อตัวว่าฝนยังตกอย่างนี้ต้นมากันดินจีนะแต่นี่เป็นตัวมะดินจีปลูกผสมประสานปลูกถ้ามันครบมันจะได้กินได้ยางโอ้ยทำตัวหมดแล้ว มังม่วงนะม่วงเกลือเสวยม่วงเกลือเสวยนี่ปุ๊หลายเติบเลยมีมะงงอกพร้อมเป็นมะงงอกเป็นมะงงอกกินหมดแล้วเป็นมากกินหมดแล้วเป็นมะม่วงเลยไปเฟิ่งเห็ดดังเชื่อเห็ดออกเพะ ร <in> <lass> ่วมบังพี่น้องน้ำเพียงหัวข้าวเลยอันนี้ส้นอันนี้มังม่วงอันนี้เนาะกองของมังม่วงอันนี้คือมะงอกต้นมะงอก มาแล้วต้นมะ่วงก็เลยเพิ่มมาแล้วน้ำเพิ่มมาแล้วบมังฝนตกทางนี้ภาคทางนี้คือต้นมะม่วงต้นมะม่วงาอะไรการคันมัมนฝน,น,น,นตกเลยการคันเข้า,ขามา <c oughs> ต้นมะม่วง อันนี้คือยมงังเหาะโอ้ยอย่างเงยนุง่งเขียวๆอยู่นี่โอ้ยไปบุไรน้ำท่วมบอสิบปปิดเอามากเงาะโอ้อย,อย,อ,ย,อ,ยอย่างนี่ได้แฮะอย่างห้างบุปผนพ่วมอย่างเป็นห้างห้างนี่ยังมีแต่ห้ามน้ำท่วมมาแล้ว เตมมาแล้วต้นไทฝนว่า,า,าโอ้อยังเขียวๆอยู่ต้นมะงเป็นยังไงปีนี้ต้นมะงอกกับสุกุต้ม,มกันน้ำเพียงหัวเขา ในเห็ดพวกเอาตะลอดในปีนี้คนมาเอาก้อนบริมาเนะนี่ยหอยคนเอาอะไรเห็ดพวก ต้นมะขามมะขามหวานบุบเป็นมากเลยต้นมะขามเราปลูกได้เจ็ดแปดปีแล้วนะต้นมะขามต้นม,นม,มะเหงอกองมือมั่วเสลย Oh. and if you know... ตัวนี Year ้คือนอนนอนไม่เรียงน้องเติต์นนอนไม่เรียงน่องเติร์นก you? ันอนไม่เียงน้องอ้ยลึกน้ำร่วมาแล้วอัเดิ กำลังสตือนนี้นอยมาใสหวานโอ้หนูขาโป่งไม่้อข่าโป่งไม่แค่น้ำพ่มมแล้วป่านี่ไปยื่ใส่เมล่อนข่าอันนี้นอนนอนไล่ nó lại like lại nữa Nói lại cho mọi xuống tượng Nhìn bò Nhìn bò liên quả Tối nay mình bỏ rồi hỏi pháp phần nhanh vậy ừ. เรื่องฝนีนี่คือสวนอ้อยคลิปเฮาก็จบเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮาวใดเด้อขอบอกขอบใจที่ได้มาเบิ่งคลิปเฮาจนจบนะบ๊ายบาย